สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สบายดีสมองสุบอน สบายดียามบ่ายบ่ายพี่น้องเนาะ ยามแลงแลง พบๆ กันกับช่องน้องมินิคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
แรงนอนตื่นมาก็แอบ ไป ไปแม่พาไป ไป ไปใส่ ว้าย ถูจังได๋นะ พอถูท้า
อยากไปทูซาบ่นั่นน่ะ โอ้ย
เชียงเทศบ่ได้
เออ
ไปแล้วบ่ได้ข้าว บ่ชมอยากไป
<coughs> อยากไปทุ โอ้ย มังกรน้อยเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เสียงยังพอบ่เทศเนี่ย แม่นบ่ <laughs> ไป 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 แม่พาไป ไปถูท้าบ่ละ
อันก็ตื่นนอนอยากแอบในจักหน่อยแล้วก็ได้
อันก็นอนมา 2 โมง
สบายดีปะลุงแล้วลูก สบายดี กินยังนะ
แอปเปิ้ลเย็น แอปเปิ้ลเย็น แอปเปิ้ลเย็น
น้องสิจกเบิ่งเปลือกปากเอ้ย
ยังก่อน ยังก่อน
<laughs> ตัดผมนะฝากมาอีกเลย
เออ ปลา
เอ้ย นอนน้ำนอกไปยังไร
ถ้าเราหอก็ทำก็พอก็ก่อนเลย
ยังปลาไหนเอาไว้กินบ่
เออ แม่ให้ลูกมันกิน
เจิบ อย่าได้เจิบ ปลาแท็กไปใช้เด้
ไปกินหมูกระทะ
จิกจิกใช่อีก โอ้ ไปใช้เด้
สิปลาเผา
สิปลาเผาบ่น่ะ โอ้ 3124
3124
ลุงว่าตักต้มซี้นไปแว่ให้ยายมีแน่ว่าซั่น
ไปแว่บ้านยายมีบ่เนี่ย บ่ได้ไปแวะหาลาวแต่เหิงแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่งบ่ได้แล้ว
นั่งล้างลูกนั่งล้าง
ใกล้ฮอดบ้านยายมีแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่บ่
ไปสิฮอดแล้วพี่น้อง เราอยู่ว่า
ปาดเนี่ยอะไรนะ เอา เพลงล่ำเลยบอกเขาเลย
เดี๋ยวสิห่อเราไป
เอาขึ้นไปหอยไว้แล้วไปหอยไว้
ใช้ตรงไหน
กระตารถ
เนี่ย
คิงปลา เพลงคือวนๆเลย คือมาเนาะไอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ
เราไปหากินนะจ๊ะ ง่ายมากคิดน้อยจ้ะ
เนาะมาเห็นว่าหันน้อยๆท้องกับปกป้อง ตุ้ย
ให้พระเจ้าไปครับ
เออ เออเจ้า ให้กลัวเพิ่นเห็นเจ้าของ
ง่าย ง่าย
ยะ ยะ อ๋อส่วนเพิ่นบอกนะ
โอ้คือเป็นไง
หมอลำสิบ่ค่ะบ่นี่
นะว่าดังๆนะ
วอนๆมา
วอนๆมาละ
ปลาตัว
เป็นครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ลายอะไร คันเป็นนี่สามสีขาย ผู้เจ้าบ่พอผู้เจ้าซะ ตามหูแล้วเราก็
เดี๋ยวย่างมาแล้ว
ฮะ
คือสิแม่น
อืม เจ้าเราจะเห็นอยู่จาก
จาก เดี๋ยว
เพลง
เอาแจรถมาได้ลูก
เพลงก็มารอซอแซมา
มาแล้วมาเลยพี่น้อง
ไปตำสินตำหูสิน
ตามหับจ้างเราก็แมตละ จักสิแมตเท่าไรแล้วยังบ่ฮู้
ไปแวะไปว่าป้อนหมุนบ้านว่าท่าน
ยัง
ที่นี่
เฮ้ยบ่ได้บุญ
เดี๋ยว หนักป้อนเขาเตรียมเลย
ก่อนก็ได้ยิบได้หน่อยพอหน่อยเดียว ยังแต่ว่า
กระทัน มากระทันกระทัน
นี่ผู้เจ้าเพิ่นมาแล้วบ่
มาใช่ไหมไง
หาเราว่าผู้เจ้าไปหากินบ่
เจ้าไปใช่เด้เฮาว่า
ว่าสิไปเอาผักกาดอันชอบมาบุก
เออ
เป็นอะไร
เฮามาบ่
สบายดี
เดี๋ยวเห็นอยู่สิเฮากันมา
เห็นไก่พวกที่เขาชวนเลยเห็นเขาจะ
เออ
เออ
คือว่า
แล้วก็เลยงงมาสักคนว่ะ
ลุงเพิ่นว่า
นะมากระทันนะ
คือได้
ฮะโอ้ยมากระทันนั่นคอยไปเกี่ยวหญ้าหน้าเขาวันแลน เล็บมา
เกี่ยวหญ้ามาไผ่บ่หญ้า
โดย
ลุงหญ้าเพิ่นเกี่ยวมา
ไปมุ่งข้างหน้า
นี่นะ
เขาเจ้าอันนี้ขับน้องเขา
บุญบ้านนาโมงมื้อวานนี่นะ
ไปบวชน้ำยาคูใหญ่อยู่มาเทิง
เนี่ย ไผ
เออนั่นบ่แม่
โมโนนะ
โดย
อืม
แต่เฮิงแหละ
ได้อาทิตย์กว่าแล้ว
เออเพิ่น
เราได้ก็อยากบวช ยาคู่มามืออันเพิ่นจังกะทานนั่นแล้ว แต่ยาคู่ว่า โอ้ยเนาะบ่มีจัวน้อย
เออ
โอ้ยว่ะผู้น้ำลังนี่ได้เพิ่นก็ลงใส่บาตรเด้
อืม
แล้วว่านี่ไงโอ้ยนี่ เพิ่นมาชิมมายิกเพิ่นใหญ่นะ
เออ
โอ้ยอันยาเอ้ยว่ะร้านเขาน้อยน่ะอยากบวชจะเขียนอะไร เงินหาสิซื้อผ้าก็บ่มีว่ะโอ้ยบ่ยากสิเอาให้เพิ่นว่ะ
โดย
มื้อแรกเราคือนอนน้ำข่อยเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
โอ้ยพื้นบาดนี้
เออ
อืม
เฮ็ดหยังก็บ่ถึกว่าซั่นที่มันตื่นเต้นเพิ่นว่า
โอ้เขาเพิ่นจะบวชแล้วเนาะ
ยังพูดเพิ่นว่าเงินสิซื้อโทรศัพท์ก็สิได้ แล้วก็สิได้มาให้แม่ใหญ่ซื้อยุกซื้อยากินเพิ่นว่า
อืม
และแห้งก็ปวด
อืม
คนอยากบวชอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็ขึ้นไปนอนน้ำเพิ่นได้ช่องคืนมื้อที่สามก็เลยอัน
เพิ่นพาไปบวช
พอดีเอามือออกใหม่คำหนึ่งนะไปบวชนะ
โดยโดย
อืม
ไปมื้อนั้นแล้ว
อืม
และมื้อเงินวางซี่หามื้อนั่นวางซี่หามื้อนี่นะมาส่งขนมให้แม่ใหญ่ ว่าแม่ใหญ่ยอมกินเด้อ
เออ
ยาคู่นะว่าคันอยากเบิ่งแม่ใหญ่แล้วให้เขาบวช
โอ้
อืม
แต่ก็เขาบวชบัดนี้นะอยากเบิ่งแม่ใหญ่
โอ้
จะควมเนาะมันก็
จับความเด้อพี่น้องเพิ่นก็ได้เนาะ
จังว่า
เอาอันนี้ต้ม
ต้มซีน
โอ้ย
สิ้น
แต่
โดยโอ้ยไง
ลุงเพิ่น
ได้
บุญน้ำโมงวันนี่
ลุงให้ตักมาให้ว่าซั่นมาแว่ให้
มันว่าให้ตักไปฝากยายมีหน่อยเด้อว่าซั่น
บุญหักบ่ได้มีหยังดอก
เออ
บุญบ่ได้งั้น
หมอแบมเด้
แบบนั้นหดยาน้ำยาขึ้นมาอยู่
เที่ยวขึ้นมาอยู่
เที่ยวขึ้นมาจอบแม่ใหญ่อยู่หากวานเฮ็ดยาแล้วจังสิขึ้นเพิ่นว่า
อืม
เออ
อืม
อันยาเพิ่นพาปลูกยา
สบายดีสบายดี
ใครอีดอกอัน
เออ
กี้นั่นโน่นั่น
หมองลานไปบวชกันมันก็บ่ไกล
เอาลูก
บ่ไกลจังว่ายาคู่ว่า
อืม
ยาคู่น่ะก็ว่าโอ้ยนิสัยดีอยู่ได้บ่ปากว่า
เออ
บอกให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเพิ่นว่า
ได้ยินไผน้อว่าอัน กูว่าสิได้น้อสันมานำครูใหญ่ไผน้อได้ยินอยู่นะ
เออ
หากจะบ่เห็นบ่
เฮ้ยข้อยบ่เห็นข้อยได้ยินแต่เขาเจ้าเว้า
คันเห็นก็สิคือหมอโน่แหละสิว่าแล้วเนาะ
ข้อยเห็นข้อยก็ชื่อเลยเนาะ ข้อยบ่เห็นได้ยินแต่ไผนะเว้าว่า
เฮาบ่ได้มาแต่เฮิงเลย
อืม
วิทย์จะน้อยเว้ากัน ใช้น้อเว้าตอนนี้นะ
อยากบวช บอกได้ก็อยากบวช
เอ
แม่นะว่าแม่ก็อยู่ผู้เดียวเลย
อ
ลุงก็ไป บางเทื่อก็เรื่องๆกับบ่มาแม่ว่า
อืม
อ่า
อยู่ลูกแม่ใหญ่
อืม
คันได้เงินแม่ใหญ่ก็โนะก็สิเอามาให้ว่า
อืม เออ
อยากได้เงิน
อื ม
พอได้ก็อยากได้เงินนั่ง
อืม
อยากได้เงินมาให้แม่ใหญ่
อยากให้เงิน แม่ใหญ่เอ้ยเพิ่นว่า ถ้าแม่ใหญ่เจ็บแม่ใหญ่อันไข้กะให้ช่างน้ำบักทัดเด้อเพิ่นว่าแม่น่ะ
ให้สั่งความไปหาเพิ่น
ให้ช่างควมขอเงินน้ำเพิ่นมาให้ชักซื้อยา
เออ
เว้านะ
โอ
แม่ให้ญ่ก็น้ำตาออกแล้วบัดนี้นะร้านช่าง
เออ
เออ
นั่นน่ะ
อืม
โอ้เนาะเราก็ได้
แต่ว่าผู้น้อยอายุหักคิดได้ช่ำนี้ว่ะ
เออก็ดีแล้วเนาะ
เนาะ
ผู้ใดก็ว่าโอ้ยมันสิอยู่ได้อยู่บ่สิบ่เสียเปรียบบ่จักแลบ่สิ
แล้ว
อืม
เฮ็ดได้ว่ามันอยากบวชก็ปล่อย
เออ
อืม
มันไปซะก่อนเนาะ
นี่แหละ
เฮาก็สิ หนักก็ดี
อืม
ลงทานนำบ่
โอ้ยอันพัดตั้งแต่วันนี้บ่ได้ลงหอทานยังว่านะ
อืม
แต่ว่าพื้นก็อยู่แถวนาก็ตัดไว้ก็บ่ได้แก้เพราะแต่เพิ่นบ่อยู่
อืม
ไปเกี่ยวหญ้าซะก่อนว่าให้มันแล้วซะก่อน
อืม
เกี่ยวมาหลายมื้อแล้วบ่เป็นไง
ทั้งก็เกี่ยว2-3มื้อแล้วบ่ทันได้แก้มาเบิดดอก
เออ
หญ้าก็ยังหลายอยู่ หญ้านะ
เออ ยาฆ่านี่บ่มียาแพรก
หญ้าคา
เออ
บ่ได้ไว้มุงเที่ยงว่ะ
หลายเนาะ
เออหลายเติบจักว่าสิได้ฮอดอัน อยากหาหกอัน10อยู่พุจ้ะ
โอ้
หญ้านะ
เกี่ยวผู้เดียวจะนี่ลึกไปกับสลี
ฉันนี่ไปอันแก่ใช้รถเข็นมาแม่น่ะไปเกี่ยวแล้วเพิ่นไปแก้
เออ
เพิ่นน่ะไปยู่
เออ
แม่แก้แม่ยู่เกี่ยวแล้วแล้วเพิ่นก็ไปยู่เอา
อืม
มื้อเช้าน่ะเพิ่นไปยู่เอา
อื
ปะเอากะ
ไป
ทำอะไรผัดเพื่อหางัวหาควาย
อันน่ะ มากระทันน่ะร้อยหกแสนสองอย่างเมื่อกี้นี่
เมื่อสู่ทีมงาน ทักผายกิน
เขาจะอ่อนมากระทัน แล้วก็กล่องป้า
เพื่อจะมากระทันให้พี่น้องเอ้ย
นี่มันแค่จะเตรียมหมด
โอ้ย
น้องล่าสุดน้องตัวน้อยไปบวชเป็นจัวน้อยแล้ว
นั่นได้ ตัวได้ก็แม่ว่าโอ้ย ไปหามวยเรือจักบ่ทันได้มาจักไปฮอดใจแล้ว
ได้อีบ่ยาไปกะ
ไปว่าที่เขามาแล้วไปเศร้าน่ะก็ได้เทื่อละสี่ห้าหมาคนแล้ว
อ๋อ
เอานะ
เอาน้ำยานะลูก ตัวเด้อ <laughs> ขอบใจแล้วนะไง
ขอบใจคือกัน
โดยโดยโดย
สบายดี
โดย สิปากันเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยแม่มินี่อยู่น้ำบ่
จอกเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
ถ้าแม่นมายามมื้อเช้ามื้ออื่นสิช่วยนะ ไปกินอยู่เท่านะ น้องบ่เคยไปเอาพุ่นเนาะ
เออ
มาสิช่วยแลนขอสิแลนไปเกี่ยวหญ้าแล้วขอสิเอาเท่ามาให้แล้วก็
โอ้ยังอยู่ไกลแท้ๆมันไกลไหมไงมันไกลมื้อหน้าคันจะกินจะสิมาสู้ไปเอา
คันได้มา
เออ
ไปนั่นน่ะก็ได้ น้องบ่เคยเอาแต่ยามหน้าหั่นเด้
บ่เราไปเกี่ยวหญ้าพู
กันพุ่น
ทางหน้าครับผม
หน้าเจ้าพุ่นแล้ว อัน มันทางน้ำจะขอดแน่แล้วมัน
โดยโดย
งาม
ขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็น เอานะพี่น้องเนาะ หอแจกพี่น้องเอ้ยหอแจกบ้านน้อยโศกกึ่งตูนพี่น้องเอ้ย กำลังเห็ด มุงหลังเหลวเลยนี่ ก่อนคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี